โอ้โหไอตัวซ้ายยังไม่เคลียร์กูมางงไอตัวขวาอีก
เดี๋ยวแป๊บ
เอาเลย
อ้าวมาอีกแล้วมึงอ่ะ มีอะไรกัน
พอดีผมอยู่ข้างนอกครับผมเห็นเรือครับ
ใช่คนนี้หรือเปล่า
เห็นเรือมันชนครับ เห็นเป็นเรือครับ
เรือชน
เรือสีฟ้าครับ
นี่เลยใช่หรือเปล่านี่
คุยกับมันเลย
สวัสดีครับลูกพี่
ดีครับ
เรือเหรอ วิ่งที่ไหนนี่
เรือมันแล่นไปครับพอดีผมออกจากบ้านผมไปซื้อน้ำแข็งครับซื้อน้ำแข็งผมก็รอครับ
เรืออะไรใหญ่ไหมลูกพี่
เรือลำใหญ่ครับลำเรือเลยครับ
มีโคไหมลูกพี่มีโคอยู่
ไม่มีโคลนครับมันไม่ได้วิ่งขนาด
ไม่ใช่โคลนไม่ใช่โคลนคน
ฟังไม่ออกครับ
โคนี่
เป็นโคลนเหรอครับ
โค
เป็นโคลนผมยืนตรงตลิ่งครับหน้าเวิร์คพอยต์ครับมันเฉี่ยวหน้าผมนิดเดียวเองตีลังกาชนเสาไฟฟ้าครับ
เสาใหญ่ไหมลูกพี่
ไม่ใหญ่มากครับผมก็ยืนไปผมยืนรอผมซื้อน้ำแข็งครับ